เดี๋ยวเราก็ จะมาพูดถึงเรื่อง ราคาเนาะ
ครับ
เคยดูคลิปอยู่เนาะ
เคยครับ
มันก็จะแบบมีต่อรองบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ
มันขายไม่ขายก็ขึ้น แล้วแต่ตัวเราเราเปิดมาผมต่อหน่อยผมต่อไปเยอะไปเราไม่ไหวราคานี้ก็ยกกลับบ้านเลย มา ลองแบบ ว่าราคามาดู อยากได้ ประมาณ เท่าไหร่
ผมตั้งไว้แล้วครับ ตั้งไว้สิบเก้าครับ
เอาจริงเลย หมื่นเก้า มันแพงไหมมันก็ ไม่แพงหรอก มันจะเป็นราคา ที่เราตั้งขายเราโพสต์ขายกันเอง น้องๆที่มีรถเราก็โพสต์ขายสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าได้ แต่ผมพ่อค้าคือผมจะต้องไปต่อได้ก็คือ
มันไปต่อได้
ผมต้อง ขอต่อหน่อยอืมคือเอาที่ผมสามารถไปโพสต์ขายต่อได้อย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง ต่อราคาดู จุดที่ผมจะต่อนี่นิดๆเนี่ยก็ ตรงที่โซ่ราวลิ้นแหละ ก็เท่ากับต้องรื้อตรงชุดหัวมัน
ใช่
ชุดสีอะไรก็ โอเคก็พอใช้ได้ ไม่น่าเกลียดมาก แต่ไงผมก็อยากจะ ขอต่อหน่อยแล้วกันนะ ผมขอสัก หมื่นห้าไป
หมื่นห้า
คือมันต้องให้ผมแบบ ไปต่อได้จริงคือเอาจริง ผมรับ ประมาณนี้แหละอืม ก็อยากจะช่วยอยู่เข้าใจอยู่ครับผม เครื่องมันก็โอเคแต่มันดังๆหน่อยๆแหละแต่ก็ขอต่อหน่อยแล้วกัน
เอางี้ไหมผม ขอสักเพิ่มอีกสักพันกว่าไหมสัก หมื่นหกห้าร้อย เนาะ
เอางี้ หนึ่งหกห้า ผมก็ขอต่อยคำ